สวัสดีค่ะมื้อนี้กับ
กูสั่ง
แม่จันลาเพิ่นเข้ามาเล่นนำเนาะค่ะ
เอ้าแม่นอยู่บอกว่า ตั้งมันฝากให้อยู่บอกว่า
ค่ะ
น้องอีคิว
สวัสดีค่ะมื้อนี้เข้ามาเล่นมาอยากส้มค่ะ
เขากินเมื่อแล้ว
เล็กซื้อแล้วซื้อแล้วแดกซื้อให้
มาตั้งแต่ไปถ่ายทำป่า ไปหาเห็ด
ต้มเหมือนแล้วโอ้ยแขนมา
ไปหาเฮ็ดได้เหรอ
ฮะ ได้ฮะแหละได้มาเลาะขายอย่างนี้จ้ะ
ได้เฮ็ดทานก็เฮ็ดนั่นแหละ
เออ
พี่ผู้นึง
ไป
ได้หลายเหรอ
ว่าสิลาบ
พี่ผู้นึงหันพี่ผู้นึงหัน
เอาซื้อมาปั่นน้องน้ำเด้อคนละห่อเด้อลูกเด้อ
กินเร็ว
ขายเฮ็ดได้60 70นี่แหละอ้าวห่วย
นิ้ว
เอาอย่าลืมเอาเข้า
ซื้อ
ไป
ไว้
อัน
อันนี้เอารถแม่ไป
ให้แม่แล้วแม่เอาไว้
โนเสาร์มาให้
ก็ได้
อยู่หน้าประตูนะ
น้องเด้อ
เอารถแม่ไปก็ได้แม่เสีย
นี่เนาะ
อยู่หน้า
ที่แม่มา
เพิ่นมาเอามะขามเนาะค่ะมะขาม
นี่เนาะ โนเสาร์มาให้น้องเด้อ
อย่าลืมซื้อมาให้น้องกินน้ำได้คนละห่อ
เอาไว้
เพื่อนเอาเพื่อเพื่อนยิบเพื่อไม่ไงบุญยิบเพื่อ
โอ้
ซื้อ
เอามาให้แต่ซื้อสวย
ขนม ไหนจ๊ะ
แมงที่ซ่อน
เอา
อ้าวผ่านี้ก็บอก
เกือบไม่
เนื้อ
เข้า
หรอก
งัวสูต้มมาแล้ว
เก็บที่ห้า
ถ้ายายอยู่ใกล้ก็คือเอิ้นบอกซะเถอะ
น้องอีคิวเพิ่นสิถีบจักรยานไปอันซื้อขนมเนาะค่ะ
เอออ้อยมา
ไปหาเห็ดเถอะปะ
ฮะ
แหละฟัง
ไปบ่
อันเฮียเฮียนึ่งแล้วลาบกระเป๋าเงินนั่นคันอันนี้เฮียแล้วเลี้ยวไปไกลๆก็เห็น เฮียในป่าเฮ็ด เมื่อวานก่อนเนี่ย FC
กระเป๋าเงินเพิ่นกระป๋อง
อันคุณแม่ใจบุญอยู่ที่โคราชนะเพิ่นส่งอัน
ได้ ขนาด
โทรศัพท์มาเฮ้อ โทรศัพท์อัน นั้นนะหญิง
โทรศัพท์นะ
กูน้ำมันให้กูอยากไปหาเห็ด
ตามกิ๊ก
ได้เลยคันหักนา
อืม
นั่นเด้
เดี๋ยวยืนขึ้น
พากูว่าไปซื้อป่า เกือบคนสวยสูบ่เกือบเอ้ย
อืม
ค่อยกำลัง
กูบ่สู
คนละ
เกือบเอ้ยกูด่า
นาง
เกมโบ
เกือบกับคนละสี
แต่ก่อนมันรสนิยมคนละสีนะคะ
แกมโบ
เออ
ซื้อมาตั้งนานเลยนะคะ
เออ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าคนละสีนะแต่ก่อนมันรสนิยมเนาะคนละสีอันแต่ขนาดเกิบไอ้ผ้าใบกับคนละสี
เอายัง
เยโมละซื้อมามันแบนมันออกมามันก็คนละกิ้ง
อืม
ไม่ยัง
ทำเขาเฮ็ดมาจังสีนะ
เยโมหันข้างหนึ่งสีดำข้างหนึ่งสีเหลือง
มึงก็น่าว่ากู
ไม่เตอก็
ลาบแมงแคง
สิเท่น้ำเขาจะเทือก
มึงอยากได้เหรอ
แต่ข้าวดุนแล้วพอเดี๋ยวนี้ไม่20
ขอนะไอ้บิ๊กเด้อ
ปีแล้ว
ไอ้บิ๊กมาเมื่อคืนก็ลืมอ่ะ มันเก็บมาเคยตู้เห็นเลย เออไปเอาอะไรบ้านลุงเสียว
เฮ้ยบ่ ลา
เดี๋ยวมันมามื้อแรกก่อน
ร้องดังๆนะแม่เพลงค่ะเปิดฟังนำนะ
ของ
ไอ้บ่ได้อยู่เฮือน
ตาที่
ไอ้ไปตัดไหมพุ่นอ่ะ
แซ่บบ่ลูก
หน้าตา
กินมะขาม
เออ
ก็ดิบก็ดี นะ
มันมาก็จะบอกมันเอามาให้แม่มึง
พูดว่า แม่นขนาดทับได้หล่นเบิด
อยาก
เมื่อคืนมันมากินข้าวน้ำอยู่
เคยบ้าอยมือสาย เอาจังใดทำ
มันใส่กระปุกใส่ขวดอันน้ำส้มไว้
ใจ จะกินทอง กินมองมองสวมเสื้อมาตะแลง
ตั้งไข่
มะขามน้อยก็หลายแท้เนาะค่ะยามนี้
ปากแดงแดง
แม่จันลาอารมณ์ดีเนาะค่ะร้องเพลง
ก็ยังฮักแพง นอสา เป็นแม่
ที่จะนอนแลนได้ก็ลองเบิ่งเลย
ผิวไผ
เอาอย่าลืมเอากระสอบ
บ่ซึ้ง ก็มี
มองเข้าให้แม่นะ
อย่างหนึ่งถึงคักแท้แท้
อย่าลืมนะ
หรือหวัง
กูจิ้มเป็นอยู่
อย่าเว้าคอยไล่แม่เว้า
เออ
ดังๆแน่ว่าหัก
เอาอันมาทางพี่ก็ได้ดอกบ่มีบ่อนไว้ฮะ
สา ว สาวน้อยวัยรุ่นเพิ่นก้องฝืนยามฟดลูกคู่ บ่แม่นมาเบิ่งทอสู่
เออเดี๋ยวแม่ก็จะเมียนละ
เทพบุตรกา
โอ้ยลูกกับเมียนให้แม่ตัวเนาะกูสิไปเมียนเองกูบ่ให้สูเมียนเพราะว่าสูเมียนของกูหาบ่เห็นนี่หยังก็ได้แม้แต่สูบยังหาบ่เห็น
สนี ดีใจนำ แน่ ถึง บ่แพ้กะคำหักเรา
สูบมาเดียวหั่น จักมันทิ่มใส่
บุญสองสนีอีเทา
ไดโนเสาร์
ได้ เอามาให้แม่อย่ามาทั้งทีลูกแม่สิได้ใส่จังสิตรงแบบนี้
เกือบเกือบใช่ เกือบใช่เอา
เออได้ผู้บ่าวสำน้อยหักจริง
ยาย
อย่ารอกเติมเกม
เพราะว่ามองอัน
ถ้าหากเต็มใจหักกัน
นั้นดึงออกให้แม่เนี่ยได้มองตัวนั้น
ได้แล้วเดี๋ยว
อย่าตัวอีเท่าให้ฝัน
มันอยู่ทางในย่านหนูกัด
ถึงวันเฮา
อยู่หลังตู้ หลังตู้กับข้าวเมืองสีน้ำเงินถุงสีน้ำเงินให้แม่ย่านมันอันนั้น
เขาหอ คุณเฮีย ค่าดองบ่แพงบ่ต้องมาแต่งให้เจ้าหัก
บ่ต้องตาผมกำลัง
จริง ขอ
เอาแค่นี้แหละ
บ่ได้
มันหลุดเลยเด้อค่ะ งิ้มมันค่ะ
ทอดทิ้ง
ยาย
สิให้
ใส่ขาม
คำขีงกับสนีเทา
นั่นล่ะร้องเพลง
ใส่ตะกร้าไว้
อารมณ์ดี
ตามฟดลูก
เกือบอีหรอก
เอาบ้านละแม่ขนมฮะ
เฮ้ย
เอาปันน้องเลยแม่
บ่แม่น มา
บอ
เบิ่งเธอสู่
เราไปซื้อตัง
เทพบุตร
ตังมันตัง
น้อง EQ เนาะค่ะ
ซื้อได้ซื้อ
ลาบอกให้ซื้อมาปั่นน้องพร้อม
บอ
มาขอให้น้องนำ
เอา
เอาบักลานี่คนเก่งๆกะแม่ขอไปให้เลยเลย
อือ <chuckles>
เอาละแม่สิให้อีกสองอันนะลูกนะฟังแม่สิไม่ฟังฮะมานี่นะ เดี๋ยวแม่จะเอาเงินให้
ก็อย่ามันแหละ ตังมันกินอยู่ตลอด
เอามาให้น้องเล่นนะ น้องอยากกิน สาวน้อยวัยรุ่นเพิ่นคงสูญยามเพิ่นฟดกู
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเพิ่นไปพู้นแล้ว